สวัสดีค่ะ ช่องน้องจี๊ด พารวยค่ะ มื้อนี้ก็มาตามต่อ ขอเลขลาวกับเจ๊จินดานะคะ เจ๊จินดาจะมาจุดธูปขอเลขลาวกับปู่องค์ดำนะคะ ประจำวันที่ 8 เม.ย. 2565 นะจ๊ะ ไปตามติดตัวเลขที่เจ๊จินดากำลังจะจุดธูปเลยจ้า
เอาเด้อ
นะคะ
ชิงเกตูลูกพี่น้อง
เพราะว่าเพิ่นบอกว่าข่อยบ่แม่นเจ้า
เจ้าจะยับไปกัน
อ่ะ เดี๋ยวนะคะ ลาวนะคะ
ลาว
ขอเอาปังๆ นะคะ ลาววันนี้นะคะ
มื้อนี้บ่เจ๊ลาว
แม่นค่ะ
แม่น วันศุกร์ค่ะ
จุดเทียนนำ เพราะว่าเพิ่นบอกว่าให้เจ้า
จุดเทียนก่อนค่ะ
นะคะ จุดเทียนจุดธูป ธูปอยู่ไสไปหามาให้แน่ค่ะ
เอาธูป
นะคะ ธูป ธูปแม่น
มา
16 ดอกนะคะ
เอามือจกให้หน่อยค่ะ มือใครน้อยน้อย
นะกำลังนะคะ พี่น้องคะ เข้ามาแล้วกดแชร์นะคะ เนี่ย
เจ๊จินดามีอาวุธมีเสียงแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชม
นี่เอานี่บ้าผม
เออ เอาได้บ่
อันนี้ข่อยสูงกว่าหมู่บ่รู้จังไหน
เอาตามสบาย เอา
ได้แล้วธูปนะคะ ธูปสี่เหลี่ยมเจ้าไว้อยู่นี่เด้อ เพราะว่าข่อยสิขอแล้วเพิ่นบอกว่า
มีเทียนไหมคะ
ผู้นั้นมีความสุขหลายกว่าข่อย เพิ่นได้ถวย
เพิ่นได้ให้ข่อยขอบ่เจ๊
เพิ่นให้เจ้าขอ
โอ้ เราเห็นข่อยดูเนาะ ข่อยมาดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
แป๊บหนึ่งนะคะ พี่น้องคะ แป๊บหนึ่งนะคะ รอสักครู่นะคะ พี่น้องข่อยเข้ามาหลายแล้วไป เข้ามาแล้วกดแชร์ให้คนผู้งามเลยนะคะเด้อ
เดี๋ยวเจ๊ตู่สิเว้าสู่ฟังเด้อพี่น้อง
ลึดๆ เข้ามา
คำว่าปู่ดำนี่คือ จุดนี่ เป็นหม่องที่เพิ่นเอาร่างปู่ดำมาไว้ ปู่ดำนี่เพิ่นตายช่วงสงคราม แม่น อยู่หม่องสะพานที่เฮาขี่รถกายมานี่
ค่ะ
เขาเจ้าตัดคอลาวขาดเลย เป็นโจร
ครั้งที่สอง
แม่นค่ะ เป็นโจรมาฆ่าลาว แล้วเขาเจ้าก็เลยเอาร่างลาวมาไว้นี่ เอาร่างลาวมาไว้นี่ แล้วตอนนี้บัดนี้ลาวก็ให้โชคให้หมานตลอด ให้โชคให้ลาภตลอดเนาะค่ะเนาะ
เอาเจ้าขอเพิ่นดีๆ เด้อ เพิ่นบอกว่าให้เจ้า
ให้ข่อยขอติไปลาวเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
มื้อนี้ไปลาว เจ๊ตู่มาหาลาวดูอยู่ แต่ว่าบ่เคยขอลาวจักเทื่อ ก็มีตั้งแต่มาเฮ็ดคลิป
ปากกาไปเด้อพี่น้องเอฟซีก็ได้ ลาว
ห่วย คันให้ลูกขออีหลีก็ให้เทียนติดเด้อปู่เด้อ ให้เทียนติดเด้อค่ะเด้อ
ไปย่างเขาไปเบิ่งแม่อีหยังพุ่น
เทียนติดเด้อปู่ ถ้าให้ลูกขออีหลี ขออนุญาต อย่าให้มอดเด้อ
บ่มอดตัวนั้น
เจ้าจะซูนกล้องข่อยเด้อพี่น้องข่อยกำลังเข้ามาเด้อ
ข่อยสั่นเจ้าเอาออกดู ข่อยสั่น ข่อยสั่นเจ้าเอากล้องออก
นะคะ แม่นวลจับให้หนูเนี่ยค่ะ เพราะว่าเพิ่นต้องให้ยายตู้ขอเพิ่นว่า
จ้าจ้า
ก็เลยขอบ่ได้นะคะ
เบิ่งดูแล้วขึ้นแป๊บเดียว 100 เกือบ 200 แล้วค่ะ
มานะคะ พี่น้องคะ เราวันนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้เจ๊จินดาคนผู้งามนะคะ เราต้องฟังไปที่ลาวค่ะวันนี้นะคะ 2 ทุ่ม 30 นาฬิกานะคะ ลาวพัฒนาค่ะพี่น้อง คุณอาคนยืนอยู่ใกล้ไก่ ต้องกลับไปเอาเกิบแม่นวลบ่นี่
เอาสิไปทางไหนเนาะ
เห็นผู้บ่าวเกาหลีเด้
ฮอดบ่เห็น
เกาหลีนี่แหละ
ฮอดบ่เห็น
ที่อุ้มลูกกันแม่
อุ้มลูกกันดิ
อุ้มลูกเป็นหยังบ่เบิ่งหน้าคน
เอา
บ่ได้เห็น ยากนำแต่ของที่เจ้าของซื้อ
ธูปที่ลูกจุดอยู่นี่เด้อปู่เด้อ คันนั่นก็ให้วิดทุกข์วิดยาก ลาววันที่ 8
วันศุกร์ 2 ทุ่ม
วันศุกร์ 2 ทุ่มของเดือนเมษายน พ.ศ. 2565
คือมื้อนี้
คือมื้อนี้ มื้อแลงพี่น้องเอฟซีเพิ่นสิไปเที่ยวลาว ปู่ก็ให้เพิ่นได้เด้อปู่เด้อ ให้เพิ่นวิดทุกข์วิดยาก ก็ให้เจ๊ตู่วิดนำคือกันนั่นล่ะ อันนี้บ่ได้จุดขอหยังมากมาย คือขอเงิน ขอเงินปู่โดยตรงมาใส่สงกรานต์
เว้าตรงๆ เลย
เว้าตรงๆ เลย บ่อ้อมค้อม ขอเงินปู่ คือลูกคือเต้าขอเงินพ่อขอเงินแม่ล่ะปู่ เพราะว่ามัน
ซื้ออยากซื้อกิน
พอได้ซื้ออยากซื้อกิน เพราะว่าขอเงินปู่โดยตรงเลย พอได้ใส่บาตรยามมื้อเช้า ซื้อของหวานใส่บาตรให้พระสงฆ์องค์พระเจ้าเพิ่น ให้เพิ่นได้ฉันยามมื้อแลง ก่อนยามมื้อ <laughs> ให้เพิ่นได้ฉัน ให้เพิ่นได้ฉันยามมื้อเช้าเนาะปู่เนาะ จ้ะ
เอาอธิษฐานบัด
โอ้ย สิมาให้หลวงพี่เพิ่นฉันข้าวยามมื้อแลง
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุเด้อปู่เอ้ย มื้อนี้ผู้ข้านางลำไพชาวประสา หรือว่าเจ๊ตู่พารวยนี่ล่ะ พาพี่พาน้องเพิ่นมาขอโชคขอหมานนำปู่ ว่าอยากให้ปู่ให้แนวทางให้โชคให้ลาภ เพิ่นสิพากันไปเที่ยวลาว ไปเที่ยวลาว เอาตรงๆ คือขอเลขลาวล่ะปู่ คันบ่ฮู้จัก ขอเลขลาวนำปู่ งวดประจำวันที่ 8 2 ทุ่ม ของ 2 ทุ่ม 30 ของเดือนเมษายน พ.ศ. 2565 ปู่กะโปรดผายลูกหลานหมดสู่ผู้สู่คน ให้เพิ่นได้โชคได้หมาน ให้เพิ่นเข้าเทิงสามโต ได้เทิงบนได้เทิงล่างของต่างประเทศเพิ่นของเลขลาว
ลาวพัฒนานะปู่
งวดนี้ ลาวพัฒนาเด้อปู่เด้อ งวดนี้ผู้ขานางลำไพชาวประสาหรือว่าเจ๊ตู่พารวยนี่ล่ะ สิพาพ่อแม่พี่น้องเอฟซีของเพิ่นอยู่ในช่องนี่ล่ะ มาขอเงินก้นถุงของปู่ไปใส่ไปสอย เพราะว่ากำลังทุกข์กำลังยาก ปู่พี่น้องเพิ่นก็เดือดร้อนช่วงโควิด ปู่น่ะ เป็นคนมีเกียรติผู้หนึ่ง เป็นคนมีชื่อเสียงผู้หนึ่ง 10 บ้านซาห้าบ้านลือก็ว่าปู่ดำนี่ล่ะ ผู้ใดขอหยังก็ได้ ขอหยังก็ได้ งวดนี้เจ๊ตู่ขอปู่เป็นครั้งแรก คือสิขอเลขลาวให้ได้เด้อปู่เด้อ สามโตตรงๆ เด้อค่ะเด้อ เทิงบนเทิงล่าง ให้พี่น้องเพิ่นได้แตกตึม มาซอยปู่ 578 เพิ่นสร้างเด้อปู่เด้อ ซอยปู่ 578 เพิ่นสร้าง สร้างในวัดในวาของปู่ดำนี่ล่ะ เด้อ สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุปู่ขา จินดาเพชรมณีจะมาขอรหัสทรัพย์ไปเที่ยวลาวนะปู่ ขอให้ปังๆ สามโตตรงเด้อค่ะปู่
เก้ามาแล้วค่ะ
คือเก่ามาก คือปู่ 578 ค่ะ
ลาวเด้อปู่ บ่แม่นไทยนะคะ
มานำกัน
ลาวนะคะ ลาวนะคะ ขอลาวนะคะ ปู่เจ้าขา ลาวพัฒนานะคะ
มื้อแลงเด้อค่ะ
มื้อแลงนี่นะคะ 2 ทุ่มครึ่งนะปู่เด้อ ขอให้ปังๆ นะคะ พาลูกหลานได้ทรัพย์ลาวมาเด้อ ปู่ดำเอ้ย สาธุ สาธุ ทวยเทพเทวาทั้งหลาย มาเด้อ มาเด้อ ทรัพย์ลาวเด้อปู่เด้อ โอ้ย ซื้อมาสั่นแต่ขนลุก เอา ให้โชคให้หมาน สาธุ สาธุค่ะ เข้ามาแล้วกดแชร์ให้เจ๊จินดาด้วยนะคะ กดแชร์นะคะ ชัยบารมีจงเกิดให้แก่ลูกแก่หลานทุกท่านนะ ปู่ดำนะ สาธุค่ะ สาธุค่ะ รวยๆ นะคะ รวยลาวพัฒนาวันนี้นะคะ มื้อนี้มาอำเภอส่องดาวค่ะ มาหาปู่ 578 นะคะ ภูมิปู่ดำเพิ่นนะคะ ขอให้ปังๆนะคะ
9มาแล้วครับ
เห็นเลขเก้าแล้วพี่น้อง
เลขงาม เลขงามชัดๆสิล่ะเนาะมันก็บ่ได้ไปแปลยากตียากเนาะค่ะ
ปู่เพิ่นให้ชัดอยู่ดอกเพราะว่าเฮาเป็นลูกเป็นหลานเพิ่นคือกันนี่ล่ะ
แมน ขอให้ปังๆนะคะ
ขอน้ำปู่
เห็นเก้าแล้วบัดนี้เห็นหยังบัดเห็น
ซับลาวนะคะ
อันนี้ขอเงินน้ำปู่ใส่
สี่
ขอเงินน้ำปูใส่ได้นี่
ดินี่
ปังๆเด้อปูเด้อ เอาเข้ามาแล้วค่ะ200กว่าท่านแล้วนะคะ ขอให้ไป300กว่าท่านนะคะปังๆนะคะพี่น้องค่ะ ลาวพัฒนานะคะขอลาวพัฒนานะคะพี่น้องค่ะ เป็นตัวใดเนาะบาทนี่ เอาขอให้มันแมนมันใช่นะปูเด้อ ลูกหลานเดินทางมาไก่มาขอสับกับปู เขาซาเขาลือว่าปูดำนี่
คือหา
มีฤทธิ์มีเดช
คือบ่
มีทรัพย์สินเงินทองหลายลูกกาดันดนมาขอ อำเภอซองดาว นะคะ สาธุค่ะสาธุค่ะขนลุกขนพองนะคะ
ตัวที่สองโผล่มาแล้ว
ปู่ขา เมตตาลูกหลานเด้อ
เลขหยัง
ย่างเพิ่นใหม่ท่านหมด
สองบ่
เพิ่นใหม่ท่านหมดเดี๋ยวรอก่อนใจเย็นๆ
บ่ทันหมด
มันมั่วได้พี่น้อง
เมตตาลูกหลานเด้อค่ะเด้อขอ300ท่านนะคะพี่น้องครับลาวพัฒนาวันนี้นะคะ มาขออำเภอส่องดาวนะคะไกลมากเลยนะคะ ได้ยินเขาซาเขาลือว่าปูดำนะคะมีทรัพย์สินเงินทองหลายนะคะ เมื่อนี้จินดาเพชรมณีแก้วกระดันล้นมาขอปูเป็นครั้งแรกนะคะปูขารหัสทรัพย์ลาวพัฒนาขอให้ลูกให้หลานปังๆนะคะเจ้าปูเจ้าขา
10บ้านซาหาบ้านลือกับปู่ดำเลยเนาะ
10 บ้านซาหาบ้านลือว่าปูดำมีทรัพย์สินเงินทองหลาย อยู่ในโลกมนุษย์นี่ ขาดทรัพย์ขาดสินหลายนะคะก็เลยดันดนมาขอปูนะคะเมื่อนี้ปูต้องเมตตาลูกหลานชัยยะบารมีจงเกิดให้แก่ลูกแก่หลานทุกท่านด้วยเถิดเจ้าปู่เจ้าขาสาธุสาธุนะคะ สาธุนะคะ ขอ300ท่านค่ะพี่น้องค่ะขอ300ท่านนะคะจงมานะคะ ใครเห็นคลิปนี้แล้วนะคะขอให้รวยๆนะคะ ลูกหลานปู่ทุกท่านจงโชคดีในวันนี้นะคะเจ้าปู่เจ้าขาเมตตาลูกหลานชัยยะบารมีจงเกิดให้แก่ลูกแก่หลานปู่ดำทุกท่านด้วยเถิดเจ้าค่ะสาธุสาธุนะคะสาธุนะคะ สาธุนะคะพิมพ์ว่ารวยๆนะคะปู่ดำเจ้าขาเมตตาลูกหลานด้วยเจ้าค่ะเมตตาด้วยนะคะชัยยะบารมีของปู่ดำนะคะจงเกิดด้วยทรัพย์สินเงินทองให้แก่ลูกแก่หลานลาวพัฒนาในวันนี้นะเจ้าค่ะสาธุค่ะ300ท่านกำลังจะมาแล้วนะคะเจ้าปู่เจ้าขาสาธุค่ะสาธุค่ะ 300ท่านจงมานะคะ
เหลือสี่คน
เอามาค่ะมาค่ะ300ท่านนะคะชัยบารมีจงเกิดให้แก่ลูกแก่หลานของปู่ดำทุกท่านค่ะ นะคะ สาธุค่ะสาธุค่ะรวยๆปังๆลาวพัฒนาวันนี้นะคะ สาธุค่ะสาธุค่ะขอให้รวยๆนะคะมาแล้วพี่น้อง นะคะ
มันเลข7ใช่ไหม
7นะ
เป็นอะไร
นะคะ
ตัวที่สองเป็นอะไรเป็น7
เป็น7เลยค่ะแต่ว่ายังไม่รู้ค่ะ
97
ยังไม่รู้นะคะ
97 ฟังก่อน เพิ่นเป็น ยุ่มกันอยู่
ขอให้รวยๆนะคะ300ท่านเกิดขึ้นมาแล้วเจ้าปู่เจ้าขา300กว่าท่านแล้วค่ะเจ้าปู่เจ้าขาเมตตาลูกหลานนะคะเจ้าปู่ รวยๆนะคะปู่ดำนะคะปู่ดำนะคะภูมิปู่ดำเขาซาเขาเลือกว่าปู่ดำนี่นะคะ ขอให้ธูปแตกนะพ่อปู่เจ้าขาขอให้ธูปแตกนะคะ
ลบสองง่ายเลย ลบสองง่าย
เพราะว่ามือนี่ลูกจิตดาเพชรมณีแก้วเอากล้วยงามงามมาถวายปู่ดำนะคะ ขออะไรก็ขอให้กล้วยกล้วยนะเจ้าค่ะ ขอให้กล้วยกล้วยนะเจ้าค่ะเจ้าปู่เจ้าขา เมตตาลูกหลานขอได้ทรัพย์เราในวันนี้นะคะ
97
สองทุ่ม 30 นาฬิกานะคะ
เลขปู4578
นะคะ ฟันไปเลยค่ะ สาธุนะคะเจ้าปู่ขา โอ้ย สั่นแห้ง
รอสามตัวพี่น้องรออีกตัวที่สามค่ะ
นะคะ เจ้าปู่หลานเจ้าปู่ก็คือ FC ทุกท่านนะคะ หลานพ่อปู่ดำนะคะ ขาดทรัพย์สินเงินทองเมื่อนี้เขาซาเขาเลือกกันว่าปู่ดำนี่มีทรัพย์สินเงินทองหลายไก่ปันไดลูกกระดันดนมาหาปู่นะคะ
จะหายไปใช้หมดพี่น้องมา100 กว่าคนเนี่ยนี่ว่ามีซ้ำ
ปุ่นไปนะคะนะคะ
นะคะ
ไปราคา
อยู่
ไก่ปันได
บุญเนาะ
กระดันล่นมาหาปู่
ไปอยู่นะคะ
อยู่อำเภอซองดาวนะคะอยู่อำเภอซองดาวเขา
ว่ามันเน็ตหลุดว่ามัน
เออ
ซาเขาลือว่าปู่ดำนี่มีฤทธิ์มีเดชมีทรัพย์สินเงินทองหลายนะคะ
สาธุสาธุคุณสำอาง
ลูกกระดันมาหานะคะเจ้าปู่เจ้าขามาขอความเมตตานะคะ
คุณชวี คุณนัชชา ครับสาธุสาธุขอบคุณครับ
ขอความเมตตาจากปู่ขอให้เมตตาลูกหลานนะคะ ให้ได้ทรัพย์เล่าในมือนี้นะเจ้าขาเจ้าปู่เจ้าขาเมตตาด้วยนะคะขอให้ปังปังนะคะไปที่ลาวพัฒนานะคะขอให้แตก3ตัวตรงนะเจ้าปู่ดำนะคะ
อย่าสาธุสาธุเอาเด้อพี่น้องเด้
สาธุสาธุเอานะคะ400 ท่านจงมานะคะ 400ท่านจงมานะคะเจ้าค่ะ
อ มองจากกล้วย อย่างนี้มุมนี่เห็นเป็น เลข4ค่ะ โอ้พระเจ้าเห็นเลขอยู่ในกล้วยเลข4เด้อค่ะ FC ค่ะ
เบิ้งกล้วยนะคะเบิ้งกล้วยนะคะ
ตัวที่สามกับสี่นี่
เต้
นั่นตัวที่สามสี่
โอ
ครับ
นี่นั่น
้
เลขธูปขึ้นมาแล้วครับพี่น้องเตรียมสมุดประกาศเขียนนะครับ
ตัวเลขธูปขึ้นมากับเป็น 4 ที่พี่น้อง
นะคะเบิ้งเอานะคะกล้วยหวี
479
9479 974 ครับ
ใหญ่แห้งนะคะ
จ้า FC ค่ะ เพิ่นเห็นเลขอยู่ธูปโอ้เพิ่นเห็นเลขอยู่กล้วยเลข4พี่น้องเบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อ
กดหัวใจรัวๆนะคะกดหัวใจรัวๆนะคะ ขอให้พี่น้องทุกท่านนะคะ
49มี
479
นะคะ
เนาะค่ะ
แต่ว่าเลข7 จังใด
สาธุค่ะ
479
ก็คือ
974ครับเลขธูป
เลข7จังใดก็คือหัวพญานาค
เอาเกิดเลขพญานาคเนาะ
เลข 7
เพิ่นปู่เพิ่นอั่นเฮ็ดให้เบิ่งว่าเพิ่นมีอิทธิฤทธิ์
ขอ 400ท่านค่ะขอ400ท่านนะคะ400ท่านจงมานะคะ ชัยยะบารมีจงเกิดให้แก่ลูกแก่หลานเจ้าปู่ดำแสนสริจันทาบังเกิดให้แก่ลูกแก่หลานได้รับทรัพย์ลาว พัฒนาขอให้ปรังปรังนะคะ ชัยยะชัยยะบารมีจงเกิดให้แก่ลูกแก่หลานนะคะรวยทรัพย์ลาวในวันนี้นะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะพี่น้องค่ะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะเหลืออีก บอกกี่ท่านนะคะจะถึง 400 ท่านนะคะพี่น้องค่ะ
เลขสี่
974 479
มาแล้วพี่น้อง มาแล้วค่ะ ขอให้แมนเด้อปูเด้อขอให้มันแมนขอให้มันใส่นะคะ ลูกหลานไก่ปันไดกระดันล่นมาขอปูปูไม่ฤทธิ์มีเดชปูพลภูมิทรัพย์สินเงินทองหลายนะคะ สาธุสาธุนะคะรุ้นไปด้วยกันนะคะ
รวยรวยจ้าจ้าลาวเด้อค่ะ
รวยๆนะคะรวยๆนะ
479
เด้อ
คะ
974
อันนี้เป็นเลขลาวสามารถเอาไปน้อยน้ำได้เด้อพี่น้องเด้อ
ประเทศเพื่อนบ้านนะคะพี่น้องค่ะประเทศเพื่อนบ้านนะคะ
เอาไปน้อยน้ำได้ค่ะ
974
จ้า
นะคะ
479 974แต่ว่าพี่น้องอย่าไปเน้นตั้งแต่ลาวหลายเอาไปเพื่อนบ้านด้วยนะคะโอ้
เอาไปเพื่อนบ้านวันนี้นะคะเพราะว่าหยังเข้ามาทางไก่แห้งค่ะพี่น้องขี่รถเครื่องมือนะคะพี่น้องคะ
เอาไปน้อยน้ำนะคะเจตูเบาน้ำเจจินดา
ขี่รถครึ่งวันนะคะไกลมากเลยนะคะ
จากอุดรมา
จากอุดรมาสกลนะคะ
สกลเนาะ
เพื่อจะ